น่ากินจริงเนาะกาดกินอย่างนี้เนี่ยมันหวานมาก คนเชียงตุงเรียกฮ้วนหมูนะจำได้ไปหาอนัทอนัทบอก ลุงเด่นซื้อฮ้วนหมู เลยอ่ะโอ้ อ่าโจโจโจโอโอเลยครับนะกระติกข้าวมาพร้อม
เปิดเนตรประจำตระกูลอีกแล้วลุงเด่น
พี่น้องเอ้ย ครับอืมครับ
จวดเลย
โอ้ ดูครับกินเลยพี่น้อง
ขนาดเชียงโม่บ่ดีก็ยังโอเค
เออเคียงเคียงโม่บ่ดีก็ยังกัดได้อยู่
อืม
ถือว่าบ่เหนียว
อืม สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับยายท่าน
จ้าสวัสดีจ้า
ครับโอ้ยายเก็บผักยังนะ
<laughs> ผักกันจอง
โอ้ยายจะตำมะละกอครับตำมะฮุง
ผักกันจองกินกับตำบักหุ่งไหมพอดี
โอ้นี่
ดอก
อยู่บ้านนอกเราก็หาเก็บหากินอย่างเงี้ยยายเนาะ นี่ครับ นี่เป็นบ่อปลาบ่อพักน้ำของยายทันครับ ตรงนี้ถึงเวลามาก็มาสูบบ่อปลาอันแน่ออนทัวร์เคยมามุดท่อตรงนี้นะครับเนี่ย
จ้าใส่แซ่บๆเลยกินกับตำบักหุ่งแซ่บจ้านี่
ครับ วันนี้แดดเพิ่งออกยายทันก็เลยจะมาดูนาซะหน่อยครับพี่น้อง อ่าฝนตกหลายวันก็เป็นห่วงนาครับกลัวน้ำท่วมเพิ่งปลูกข้าวใหม่วิวสวยๆครับนี่นู่นก็สวนครัวโรงเรียนอยู่นู่นครับใช่ไหมตอนนี้โอ้ยฟ้าสวย แสงดี
ได้กับตำหุ่งแล้ว
อืมได้เมนูนะครับ
จ้ะเมนูตำบักหุ่ง
ระวังลืมมีดเด้อยายเด้อ
ได้ล่ะ ลืมเว้ย
ข้างหลังกันแหละ เดี๋ยวมีเมนูเด็ดกันเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันว่าโอ้โหวันนี้ อากาศดีๆพี่น้องมาอยู่สวนอยู่นาครับ อากาศดีๆแล้วก็ได้ไส้ตันหมูอันใหญ่มากเลย สองโลกว่าเดี๋ยวนาเล่กำลังตามมาให้นาเล่ตามเอาน้ำมาส่งหน่อยหรือมาถึงสวนแล้วลืมเอาน้ำมาครับน้ำจะเอามาต้มไส้ตันอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยโอ้ไส้ตันเรา โอ้โหวันนี้ได้ ไส้ตันใหญ่ครับสองโล สองโลกว่าเป็นเป็นไส้ตันหมูเป็นไส้ตันสดนะครับที่เอ่อ ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาก็อันนี้เป็นไม่ได้แบบแช่แข็งมานะถ้าแช่แข็งไม่ได้ซื้อแพงอย่างนี้อันนี้คือ น่ากินนะครับ ต้มใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด นะ เตรียมเอ่อ ยายเอาส้มตำมาโรงเรียนก็เอาชุดเครื่องยำมานะครับเป็น หอมหัวใหญ่พริกขี้หนูสวนมะเขือเทศ ผักชีผักขึ้นช่ายนะเอามายำแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วจะเอาแจ่วเปรี้ยวแจ่วขมได้เลยนะกิน กันอร่อยอร่อยอยู่ที่นาจะทันนะครับวันนี้เห็นไหมโอ้น่ากินมากเลยเดี๋ยวก็ เตรียมจุดเตาแล้วก็ ต้มกันครับให้เปื่อยๆหน่อยตอนนี้มันสุกแล้วแหละแต่ว่าต้มให้มันร้อนๆอีกหน่อยหนึ่งมานะครับนอกจากจะมีไส้ตันใหญ่บอกมาอยู่ใต้ต้นมะขามมะขามน้อย
พอดียายท่านเห็นบักขามน้อยยายท่านสิตำบักหุ่งใส่บักขามน้อยมื้อนี้
เนี่ย นี่นะพี่น้องดูนี่ครับนี่คุณ ตำส้มตำใส่มะขามโอ้น้ำลายแตกเลยใหญ่แค่พูดก็น้ำลายสอขึ้นมาแล้วครับ
มื้อนี้เอาบักขามน้อยเป็นเป็นส้ม
อืมนี่ครับ
พอดีเลย
ฟังเสียงกบเสียงเขียดบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนพี่น้อง
แต่ก่อนนี่ไปสมัยก่อนนี่บักอึดบักนาวก็เอาบักขามนี่แหละ
ครับ ตอนนี้มีมะนาวเยอะก็ไม่เคยได้ใส่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรนก็จะจุดเตาเลยครับไหนละ
จ้า
จุด จุดเตา รอนั่นเลยนั่นเลยไปซื้อของแล้วกันนั่นเลยให้นั่นเลยเอาน้ำมาต้มปลาต้มนี่หน่อย อู้ เอาเอาไฟแช็กเก็บไว้ใน หลังรถแล้วก็ซอสซีอิ๊วมันท่วม โอ้หินหายไปหมดแล้วน้องนี่ โอ้หินมันหายไปหมดละ เดี๋ยวเราไปหาอันใหม่ไปแป๊บหนึ่ง อันนี้ไปเอาอันใหม่มาโอ้แรงก็แรงสะใจมากเลย กระดาษทิชชู่ เหมือนเดิมครับใส่ โอ้ยไฟแช็ก กระดาษทิชชู่ใส่น้ำมันพืชอุ้ยร้อนร้อน อ่ะเดินจุดเตาแป๊บหนึ่งครับน้ำมันพืชเก่าๆเนี่ย ไม่ได้ใช้ก็เอาใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไว้ เวลามาไล่มาสวนครับติดไฟดีลมแรงๆนี่มันก็มันก็ไม่กลัว อ่า บรรยากาศอยู่สวนครับอยู่นาครับเสียงเขียดเสียง ธรรมชาติโอ้ยดีมากเลยกิน ไส้ตันพวงใหญ่ๆนะเดี๋ยวใส่ตะไคร้ใส่ตะไคร้หาข่าตะไคร้ ใส่ใบใบตะไคร้ใส่ลองเยอะๆหน่อยแล้วก็เอาไส้ตันเราเนี่ย ลงไปต้ม ดูโอ้น่ากินนะครับเนี่ย เหมาะขนาดเลยนะกินกับส้มตำเผ็ดๆกินกับน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆเปรี้ยวๆหอมข้าวคั่วหน่อยหนึ่งนะถ้า ขยันพอ ยำไส้ตันอีกก็ยิ่งจะอร่อยครับโอ้พี่น้องใหญ่จริงเนาะสะใจมากเลยครับ นี่ใบตะไคร้ ยีให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาหน่อย ต้มมามันจะได้ ดูดี ตะไคร้สองหัว อยู่ตามป่าเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เตรียมไส้ตัน ที่เราเตรียมไว้โอ้ น่ากินจริงเนาะกาดกินอย่างนี้เนี่ยมันหวานมากคนเชียงตุงเรียก ฮ้วนหมูนะจำได้ไปหาอนัทอนัทบอก ลุงเด่นซื้อฮ้วนหมู คนเหนือห้องห้วนหมูคนไตใหญ่เรียกฮ้วนหมู คนอีสานห้องยังไงยายนี่ คนอีสานเอื้อนอย่างนี้
ก็สิเอิ้นแต่ไส้หมูตันนั่น
ไส้หมูตัน <laughs> คนคนภาคกลางเรียกไส้ตันเนาะแต่ว่าคนเหนือห้อง ห้วนหมูเชียงตุง ห้วนห้วนหมูนะ
อีสานก็สิว่าไส้หมูตันมีบ่
เนี่ย อ่ะกล้องมาดูหน่อยนี่มันเป็นยังไงเนี่ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้นะ ใส่ใบนี้เข้าไปนะครับเนี่ย เนี่ยหมัก ไม่มันคาวครับเดี๋ยวต้มกับเตาถ่านมันเดือดๆมาเนี่ย หอมแน่นอนอ่าโอ้มาแล้วเชฟเชฟอ่า เขาเรียกเชฟใหญ่เชฟใหญ่ช่องครัวลุงเด่นนะครับเอานั่นเลย นั่นเลยเอาหน้ามา แต่เอาน้ำแข็งใส่ใส่ไปหน่อยละได้ละ โอเค สวัสดีครับตาเล่
ครับผมหวัดดีอีกรอบครับพี่น้อง
โอ้ครับสวัสดีอีกรอบนะครับได้กินวันนี้มีของใหญ่กันเลยคิดถึงนะเล่
อ๋อแนวมักตัว
ครับมามาวันนี้
ของใหญ่ๆนี่
ครับ <laughs> จัมโบ้พิเศษใหญ่มากนะเล่
นำเสนอเมนูหยังน้องเด่น
โห้นหมูโห้นหมู
ฮ้วนหมู
คนอีสานเอิ้นอย่างนั้นเลยฮ้วนหมูนี่
อัน หวนหมู
ฮ้วนหมู
เออใส่ตันนั่นละใส่ตันก็เอิ้นใส่ตัน
ใส่ตัน เออ ไปไปดูเดี๋ยวยายทันจะตำอันนี้ใส่มะขามอ่อน
ไอ้บักไอ้พ่วงใส่ตัน อืม
ยายทันก็จะตำตำไอ้มะละกอใส่มะขามอ่อน
อืมเอาเอาเอาเดี๋ยวต้องไปส้ม
ครับครับโอ้วันนี้มากินข้าวปิดถนนเลยนะเรวันนี้
สัมปทานเราบ่โรงเรียนนี่
สัมปทานเลย
ซอยนี่สัมปทานเลยเนาะ
สัมปทาน <laughs> ปิดถนนครับพี่น้องอ่ะนี่
อ่า
ต้มรอมันเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฝาหม้อมาอยู่นะเดี๋ยว
อืม
รอฝาหม้อแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้เฮ็ดแบบ
สัมปทาน
คงสิบ่ซับซ้อนเนาะเมนูนี่เนาะแล้ว
คือมีผักมายำนะเลยอยากยำยำนะเลยอยากจิ้มจิ้มนะเลยอยากจะจิ้แจ่วขมแจ่วเปรี้ยวได้นะยายทันก็เป็นครัวบ้านๆนะครับนี่ ยายทันก็จะตำ
ได้
ตำมะละกอใส่มะขามอ่อนนี่
มื้อนี้เฮาอาจจะบ่ซับซ้อนปานใด
แมน
เมนูบ่ซับซ้อนแต่ว่า
<laughs> มาว่านี่สลับซับสลับซับซ้อนนะลาบไก่
แต่ว่าเฮามากินบรรยากาศไปนำน้องเด่นเนาะ
ครับครับครับมาดูข้าวยายทันนะนะเป็นยังไง
มื้อนี้ดีใจแล้วเห็นเขาแน่แล้วล่ะ
อ๋อยาย <laughs> ดี อ่ะพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
นี่แน่
กินข้าวไปดูวิวของดอยพระบาทไปพูดแล้วนั่นดอยพระบาทสวยๆนะครับ
เขาแล้วหมู่บ้านนี่บ่เห็นเนี่ยหมู่บ้านตกหมดมือว่าน
อ่าครับ อ่ะเดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเราจะจัดแบบไหนก็จัดกันเลยครับวันนี้
ครับครับครับ
ตำมะฮุงใส่บักขามเนาะ
นี่ใส่บักขามน้อย
อืม
เฮ้ยลืมบอกปูน้อยมาแตะเก่ามันสิ ตำใส่บักขามแล้วใส่ตำใส่ปูน้อยไหม
ปูน้อยก็มาคืนพวกมาเป็นกระสอบนะเป็นถังแล้วนะ
อืมนั่นแหละ เออยายดองไว้ใส่น้ำปลาเด็กมือนึงแล้วก็ดีเลย
นี่ยายใส่บักขามน้อยแล้วเนาะ
ใส่แล้ว
โอ้เผ็ดๆเลยพี่น้องใส่ทั้งพริกสดใส่ทั้งพริกพริกแห้งครับ ตำตำแบบโบราณมากนะเนี่ยตำมะขามใส่
โบราณ ย้อนยุคย้อนยุค
ครับตำมะละกอ ใส่มะขามอ่อน กินกับข้าวก็มาเป็นยังข้าวก็มีเป็นกระติกครับ
เดี๋ยวมันปูน้อยไหมลุงเด่น
อืม
โอ้ยกันมื้อนี้แจ๋สดๆเลย
เออ ปูน้อยๆกินกับตำหุ่งนั่นน่ะเลยเนาะ
ตอนนั้น สีก
สดๆ
เอาแตะดอกมันออกเลยมื้อนั้นยำโอ้ย
ปูไตเนาะปูไต
มัน
ก็ต้องตำบ่มีใส่
อ๋อ ครับ ใกล้สุกนะยายเนี่ยโอ้นี่ครับ
โอ้น้ำเขียวน้ำสมุนไพรออกมาพร้อม
น้ำตะไคร้นี่หอมเนาะ เอาเลยป่าชิมได้แล้วมั้งผมว่าเนี่ยทำน้ำจิ้มเลยนะเลย
อืม
ทำน้ำจิ้มรอเลยครับนะเออครับครับครับ
อ่าสักครู่สักครู่
โอ้ มันรอไม่ไหวแล้วครับพี่น้องเอ้ย อืม ไฟทำงานเต็มที่เลยหอมกลิ่นตะไคร้นะครับใบตะไคร้ใส่จนเขียวเลยอ่ะโอ้ พักให้เย็นแป๊บหนึ่งครับเนี่ยคือจริงๆที่ที่เขาทำมาเนี่ยเขาต้มจนสุกมาแล้วครับแต่ว่าเราก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่งให้มัน มันหอมสมุนไพรนะครับเดี๋ยวก็ดูครับวางเลยโอ้ ใครอยากกินแบบไหนก็ปาดชิมได้เลย นั่นเลยไปขอ ผงนัวจากสวนน้าไทย อ่าเอาของลงรถหมดเลยแบบนี้ผงนัวนะยายทันกำลังตำมะฮุงบอกไม่มีผงนัวนี่ไม่น่าจะเข้ากัน นี่พี่น้องอุ้ย โอ้โห เนี่ยมันหวานนะครับพ่อผมนี่ชอบกินมากเลย ไส้ตันฮ้วนหมูนะคนเหนือเอาไปต้ม ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ใส่พริกลาบพริกลาบเหนือลงไปใส่ผักไทยหอมดวนเป็นเป็น ต้มยำต้มยำไส้ตัน อืม กรอบหวานครับหวาน อืมอร่อยมาก อืม อืม
นี่บ่พูดเลย
อืมไม่ต้องใส่กับผงนัวก็ได้ยายหวานหวาน เออหวานอีหลีหวานอีหลี อืม
ฝีมือล้วนๆโลดมัน
อืม อืม หวานอืมหวานมาก โอ้กินเฉยๆก็อร่อยยาย อืมไม่หรอ เดี๋ยวพี่น้องเอานาเลมาแล้วครับ
น้ำหาของแซ่บโรงเรียน เนี่ยก็ต้องขวนขวายไปก็ท่านในนาเล่นี่เลิกเลย
เดิน เดินครึ่งกิโลครับนาเลไปเอา
นาเล่กลับบ้านก็บ่เสียใจได้กันบ่มีแนวนี่
เอออ่ะได้มาแล้วครับ
ไหนมาแล้ว
อืมอุ้ยนาเลหวาน มันสุกแล้วผมก็เลยปาดชิมแล้วเผื่อมันจะให้มันเย็นๆ
อะไร แม่เราบ่อ๋อเปิดเปิดเราบ่
เปิดแล้ว
โอ้โอ้อะไรน้องโรงเรียน
เย็นหวานของแท้
โอ้ยนั่นนั่น
นาเล
เก็บผงแก้มแล้ว
เอา
น้ำจิ้มท่านเห็นบ่
บอบอ
ฮะ
นาเลไปทำนั่งนู้นก็ได้
อ่าพี่พี่น้ำจิ้มยังก็โอเคแล้วโอ้
โอ้ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนื้อผมก็มีนี่น้ำจิ้มวัวมานั่นน่ะ
โอ้
เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวด้วย นี่ยายก็จะตำมะฮุงนะครับเอานาเล่ชิมตัวใหม่ไหม ชิมมึงจะค้ำไหน อืม
มาซิมไอ้
อืม
สดๆเลยมั้ย
จ้ะ
ไม่ต้องท่านมีน้ำจิ้มมันบ่ลงได้เนี่ย
เอานาเล่หวานจวกเลย
เอาตอนใส่จากตอนนี้
คุณอ่ะเนี่ยตำมะฮุงไงเด้อไปเบิ่งนาเล่ โจ๊ะโจ๊ะกัน
Test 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 test
นี่นี่ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนาเล่หวานติดลิ้นเลยอะ กรอบใช่ไหม
อืม
ได้อยู่ แซ่บ
อืม
อืมหวาน
รสชาติคือหกเลยเนาะเนาะ
อ่าคล้ายๆลูก
อืม
ครับ หวาน
โอ้เต็มปากเต็มคำดีพี่น้อง
เอ อ โอ้ยเหมือนกินอะไรสักอย่าง อร่อยที่สุดอ่ะ
เดี๋ยวเจอน้ำจิ้มไปตุ้ยตุ้ย
อืมเจอน้ำจิ้มอีก เอาฮะเลยทำน้ำจิ้มเลยก็ได้นะจ้าจ้า
เอาว่าแล้วก็เฮ็ดซะเลย
จ้า เอาเลยเอาเลย โอ้สากคกมา
สมัยเก่า
สมัยโบราณนะเนี่ย
มื้อนี้ตำแบบสมัยเก่า สมัยโบราณ
น้ำจิ้มมีสองแบบพี่น้อง
ตำหมดอยู่บ่ มันสิบ่หมด
น้ำตำตำใส่มะขาม นาเลก็จะทำน้ำจิ้มครับ เอาส้มๆเอาเปรี้ยวๆก็ได้เพราะอันตอนนั้นอันตอนนั้นเป็นน้ำจิ้มหนังที่ผมทำมันก่อนอะ
อ๋อน้ำจิ้มใส่ไอ้
ไอ้ น้ำจิ้มซี่โครงนั่นแหละ
ของของของไอ้น้าแนทนั่นบ่
ครับอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง โอ้กินอะไรเข้าไปในใบเหงื่อมันแตกพักๆๆอย่างนี้เลยตอนนี้ นะครับพี่น้องกินไปนั่งชมบรรยากาศทุ่งนาไปครับฟังเสียงกบเสียงเขียด
โอ้มื้อนี้เมนู เมนูมื้อนี้ง่ายๆโรงเรียน
ครับ
ง่ายๆแต่ว่า
แซ่บเนาะ
อรรถรสมันได้บรรยากาศก็อำนวย
นี่เดี๋ยวฉีกปลาร้าเลยนะ เดี๋ยวฉีกปลาร้าเลยนะครับนี่อืม โอ้ย <laughs> อย่า เอาเอาเอาอะไรปรุงเนี่ย
ข้าวคั่วพริกป่นมา
อ่ะยายทันเติมน้ำปลาร้าเพิ่มครับ สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
น้ำปลา
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน อะไรนะนั่นเลย
น้ำปลา
เอาน้ำปลา เดี๋ยวเอา
นี่เลย
เอาน้ำผลไม้ให้ยายกินก่อน จะได้ตำมะฮุ่งแซ่บ
เฮ็ดแบบ เฮ็ดเอาออกออกออกเหนียวเหนียวแน่น้องเด่นเนาะ
ๆครับ
มันจะได้ตุยออกมา
เอายายไอ้ น้ำองุ่นดอง
แซ่บไปชิมมึงดู ไปชิมมึงดู เติมนั่นอีกบ่
โอ้ยครัวบ้านทุ่งเนาะ ตำ ดูทำเผ็ดเหรอยายทำไมยายซีดขนาดนั้นล่ะ
ธรรมดาเลยตำบักหุ่งต้องเผ็ด
อืมอุ้ยเอาขอปลาแดกตรงนี้มั้งเดี๋ยว เดี๋ยว นี่พี่น้องดู ส้มตำมะขามอ่อนนะครับ ใส่มะขามอ่อน อืม หอมมะขามอ่อนน้องเผ็ด
จวด
เผ็ดมากพริกสดพริกแห้ง อืมเหงื่อแตกเลย อืม อย่างนี้เรากินไส้ตันเยอะๆมันเผ็ดเลย เออ
มันจั่งสิได้กินไป
เปรี้ยวมะขามก็เปรี้ยวอีกรสชาติหนึ่งเนาะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับอืมเอามาเลยเชิญนะครับนั่งเลยครับเดี๋ยวจัดกันเลยครับนี่ อ่าโจโจโจโอโอเลยครับนะกระติกข้าวมาพร้อม
เปิดมีดประจำตระกูลอีกแล้วลุงเด่น
พี่น้องเอ้ย ครับ
อ่า
สุดยอด อืม
ช่วยโอ้ว่านเทศไปแล้วครับ
ครับ
ข้ามโอโอ
อืมน่ากินมากเลยเห็นไหม
คัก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 
โอ้
คักอยู่ นุ่ม เต็มปากเต็มคำดีมันไง
หวานนี่เนาะ
ไงเต็มปากเต็มคำดีน้องเด่น
ครับ
แต่ว่าเล็กๆไม่แล้วน้องเด่นเนาะ
แม่น เล็กๆไม่
อ่า
เดี๋ยวไปเอาน้อยมันบะล้ำ
นี่
โอ้นั่งกันนั่งเลยหน่อยเด้อ
เฉือนเลย
เอา ไปยังให้ให้ยายทานนั่งนั้นให้ยายทานนั่งตรงนั้น อืม
เนี่ย
โอ้น่ากินอ่ะ เดี๋ยวตะเกียบผมไหนละ อืม
หรือเล็กไปหรือเปล่านี่
อืมพอดีพอดี พอดี
มันนี่เต็มกระพุ้งแก้มจังหน่อย
เฉือนอืมนี่ครับ
จวดเลย
โอ้ดูครับ มันหวานนะกินแล้วมันหวานติดลิ้นเลยนะเลยเนาะ
เล็กๆไม่แล้ว
อ่าครับ
โอ้สะดวก
อืม
ขอพี่พี่ก็น้องเรียน
ครับจะจะ
<laughs> มันไม่ได้ท่านเทสน้ำจิ้ม
อ๋อ
น้ำจิ้มเปรี้ยวด้วยเนี่ย
ครับ
เพราะน้ำจิ้มไอ้ไอ้อันนี้โรงเรียนท่านได้เปิด
เอาเอานี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราอิ่มสักหน่อยก่อนเริ่มตอนนี้หิวอยู่
เอาเนี่ย
อืม ยังไงนะเลย ชิมดูนะเวลาชิมก็ จำเจียว
ครับ ครับก็
ผัก
อืม เติม
อืม ยำมะกอก
เนาะ
หวานดี
ทดลองใส่ตำหมูกันเอา
หวานดี
ตำหมู
ตำมะฮุงกับเฮดสาใจขนาดเลยครับ
อืม
หวานนี่เกือบไม่ต้องน้ำจิ้มก็หวานแล้วเนี่ย
นัวปลาแดก
อืมอันนี้จิ้มกับ
นัวปลาแดก
ไส้ตัน
แต่บ่เผ็ดมันบ่แซ่บมันกิน
ต้องเผ็ดเผ็ดเผ็ดแสบแสบเหงื่อแตกเหงื่อแตนแบบนี้นะครับ อืม
อ่าเราไว้ใส่แบบ
อืมหวาน
นุ่ม นุ่มมากเลยเนี่ย
เอาเลยอย่าเรื่อง อืม
อ่า
อ่าหวานอ๋อ
ผักกันจอง
เอานั่งนี่หน่อยเมื่อกี้นั่งหันข้างให้กล้องนั่ง
เป็นเมนูที่ง่ายๆเรียบๆแบบบ่ซับซ้อนแต่ว่า
แซ่บ
หือ
นี่มัน
ไอ้บัก
ลากกล้วยนั่นเลย
หากล้วยมัน
อืม
หากล้วยว่ามันคือจังไงน้องงัวน้องกล้วยเลยวันนี้นี่ว่าไงหากล้วยเหมือนกันนะแต่ว่ายำพุดๆดีเนาะทั้งนั้น
ครับ มันเหมือนกันนั่นแหละ อันกินเมนูพวกนี้นะมันต้องกินแล้วปาด มันต้องหั่นแบบอยากกินตัวไหนปาดปาดอย่างเงี้ย นี่นะ
อืม
กินเองปาดเองเงี้ยครับ
อย่าท่านไม่ต้องเร่ง
อ่ะนี่ครับ
น้ำไป อืม
กับตับบักหุ่ง
คัก
อืมหวาน
มาเด้อจ้าตำบักหุ่งกับไส้ตันแซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม หวาน
อืม พออยู่นะ
อืม
เออ แต่ว่าตัวนี้มันก็ยินดังเงินเงินดีเนาะเนาะ
อันนี้อันนี้กรอบ
อืม
แกนมันนะครับ
จ้า แล้ว
มันพอดี
อืมกรอบดี
มันบ่เหนียว
กรอบหวานดี
แต่ว่าเออต้องให้สุขภาพแขวดีนักน้อยนอนจุดนี้เนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บๆเดี๋ยวมื้อนี้แหม
ในเคียงโม่ถ้าเคียงโม่ผู้ใดห้างแน่ก็คงสินี่แน่จังหน่อย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ให้ดูคือ ถ้าไม่ดีๆนะมันจะดัง ก๊อตแก๊สก๊อตแก๊ส
อืม
ต้องเอาลิ้นเอาลิ้นเวลากินพวกนี้ มันจะดังก๊อตแก๊สก๊อตแก๊ส อืม อืม
ตุหนาตุหลังตัวหนาตุหลัง มันต้องไอ้เปรี้ยวกว่านี้มันไอ้ ขาดผงนัววะผงนัวนั่นเลยใส่หน่อยว่าได้ผงนัวแม่นบ่แม่นไอ้ยี่ห้อ
ของปลอมบ่
แม่นลืมใส่บ่
ของปลอมว่า
ลืมใส่หรือเปล่านะเลย
ลืมใส่หรือเปล่า
เผ็ดหอมข้าวคั่ว
อืม
นี่ไหม
เงินเงินดีแล้วนะ
อืม อืมแซ่บ
ยายท่านว่ายายท่านสิยำบ่ได้เด้อบ่แม่นน่ะ มันพลอย
มันกรอบอย่างเนาะ
อืมมันกรอบมันพลอยดี
ไม่เหนียว
พักกันจองน้ำมันนี่ทีเนี่ย
น้ำนี่แหล้ว
ครับผักกระตองอยู่ข้างนาเนี่ย
อ๋อ
หวานหวาน
ดินดำน้ำส้มมีตัว
อืม
กินกับตำหุ่งนี่เข้ากันดี
ใจนะเลยอยากจะชิมน้ำจิ้มตัวนั้น
ว่าไอ้น้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มไอ้ที่โรงเรียนเฮ็ดไอ้มื้อนั้นแม่ไอ้
ครับ น้ำจิ้มวัวหัน ครับ
งัวหัน
น้าเน็ตไอ้หวานเชียงใหม่ไหมยังประทับใจอยู่มันมันมันเข้ากันได้เพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆกับหมู
เนี่ยนั่นวัวหันครับ อืมนี่ ครับ มันจะกินกับเนื้อกินกับหมูได้พวกนี้ครับ
อื มจดๆนะ
ต้องกินแบบนี้เลยผมเนี่ยผมชอบยาวๆอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ
กินผมกันเด้อกินคนแรกเลยครับ
เป็นยังไง
อันนี้อร่อยกว่าของนั่นเลยเนี่ยอันนั้นมันมันออกหวานหวานไปหน่อย
เนี่ยมันอาจจะไอ้ข้างวันข้างเคลื่อนเนี่ยจังหน่อย
อืม ครับ
บ่เป็นหยัง
อันนี้มันหอมข้าวคั่วมา
แมนแมนแมน
อร่อย ยายทันกลัวจะเหนียว
<laughs> มันบ่เหนียว
กินได้
กินแล้วมันกรอบกรุบกรุบ
แต่มัน เต็มปากเต็มคำดีหลีมันใหญ่
เวลาไปกินร้านอาหารนั่นเองสั่งเมนูยำไส้ตัน
หมดแล้ว
นี่นะว่ามัน มีนิดเดียวนะเขาซอยมาแบบมีเครื่องเครื่องเยอะๆ
เอาให้ท่านเอาให้ท่านเลยเดเอายากเอาหนีเลย
อืมใช่อยู่ เอาไปกองตรงส้มตำเลย
เริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วบัดนี้
เริ่มใหญ่กว่าเดิมนะ
ว่าไหนก็ได้มันบ่บ่ค่าแขวลงเด่น
ครับ
มันนุ่มมันไอ้นั่นเลยขันบ่นี่เขาว่าเรียกว่าไล่ๆในปากเลยเด้อ
ไม่ติดฟันมา
อันนี้ก็เข้าที่ดีเลยครับอันนี้
ยายลองกินอย่างนี้ดูยาย เอาไงไง
กัดเลยบ่
อืมครับ
อืมอ๋อ
อืม
อืม
คือได้ใจคักแน่นวันนี้ <laughs>
อืม
อืม
ดูครับ
อืม
คุณละ
อืม
อืม
ได้ได้ได้เพราะว่า
จ้ามาเบิ่งเด้อ
หวานตัวตัว
ทำไงมันก็ได้
พี่น้องลุงเด่นเนี่ยเนี่ยให้ยายคำโอโอเลยเพิ่นเนี่ย
เล็กๆไม่แล้วบ่บัดนี้บัดนี้
อืมอืม อืม
ใส่เข้าไป
อืม
มันเหนียวเนี่ยมันหวาน
ตัวนี้ก็เงินเงินเงินดีดังนี่ดังควบควบเลยโรงเรียนนี่ก็ได้
ครับ อืม มันเริ่มเป็นน้อง ต้องกินแบบเนี้ย
อืม
กินแบบนี้นะอิ่มไปเป็นครึ่งปีอ่ะ คือคืออิ่มแบบ ถ้าเจอไส้ตันก็ไม่อยากกินอีกเงี้ย
เหนียวบ่เหนียวเบิ่งยายโลด
อืม
กัดได้นี่ถือว่า บ่เหนียวแล้ว
สุดยอดนะ นี่ ทำทีเลยพี่น้อง
ขนาดเชียงโม่บ่ดีก็ยังโอเค
เออเคียงเคียงโม่บ่ดีก็ยังกัดได้อยู่
อืม
ถือว่าบ่เหนียว
อืม
มันจะปาก
มันยอมมีดปลาละ
บ่แม่น
ง่ายก็
มันบ่เหนียวดอกแต่ว่ามัน มันเฮ็ดเป็นคำๆเนี่ยมันสิถนัดกว่ากันนะ
โอ้ อร่อยจริงสมราคาครับ
จ้ะ อ่าเถอะ
มะขามน้อยหน่อย
ตำบักหุ่งใส่บักขามน้อยก็แซ่บแซ่บเด้อ
ของแท้เลยนะ
มาเด้อผู้ใดกำลังกินข้าวกับกินพร้อมลุงเด่นเด้อนี่
มาเลยครับมากินพร้อมกัน
แซ่บแซ่บ
อืม
ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งล่ะยายท่าน ไปไสก็ต้องตำบักหุ่ง
พี่หมีคงสิเมนูนี่คงสิบ่ยากสำหรับพี่หมีเนาะ เนาะแม่นบ่พี่หมี
มาเด้อพี่หมีเอ้ยกันกำลังเบิ่งก็มากินพร้อมกันเด้อแซ่บแซ่บใส่ตัน
เมนูนี่คงสิบ่ยากสำหรับพี่หมีดอกเชียงใหม่
งาน แต่ว่าไปซื้ออ่ะ คือไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือถ้าเรารู้จักร้านไหนที่เขาขาย มันจะมีสดกับแช่มา บางทีมันก็แช่มันก็อาจจะกินมันฟองน้ำนะ แต่ว่ามันก็ราคาก็ถูกกว่าแต่รสชาติมันก็ไม่เหมือนอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้คือ ไอ้เพื่อนแม่ฝากแม่ไปซื้อบอกเห็นลุงเด่นกินกินอย่างนี้ ป้าฝาก ป้าฝากลูกคิงซื้อกำล้อ แล้วก็อีกวันหนึ่ง แม่กลับบ้านไปเขาก็มาถามบอก บอกบอกบอกฝากซื้อแล้วเนอะป้าซื้อมาแล้ววันนั้นจ่างขนาดเลยนี่ป้าไปซื้อกาดนัดมา
มันมาของสดเนาะ
อืมครับ
ของของเป็นแรมเป็นปีคือว่าน่ะ
ครับ
เฮ็ดได้ใจอยู่
แล้วบางกรรมวิธีการเฮ็ดครับถ้าว่าเขาแพ็คมาถ้าว่าเขาเฮ็ดมาขายนั่นมันมันอาจจะเฮ็ดละเอียดเฮ็ดดีเฮ็ดละเอียดเกิน
มันไม่หวานอย่างเงี้ยนี่มันหวาน
อืมไม่หวานแต่ว่า ถ้าเป็นพวงเป็นธรรมชาตินี่มัน
โอ้ย ไปแล้ว
นะ <laughs> มันหวานอย่างเงี้ยมันหวานคือเคี้ยวไปแล้วหวานเลย
เดี๋ยวนาเรีเอาแต่ตรงนี้
อันนี้
พ่อผมชอบมากเลยนะ
ไม่ต้องใส่มีดก็ได้โรงเรียนนี่สีออกก็ได้เพราะว่ามันมันนุ่มมากเลย
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ถ้าของดีอ่ะมันจะเต็มอย่างเงี้ยเห็นไหม
ตันเต็กเลยนะ
ตันเขาเรียกไส้ตันมันเลยตันแล้วมันหวานครับ ถ้ามันแช่อะไรมามันก็จะกัดไปนี่มันฝ่อมันกินฟองน้ำอ่ะไม่ไม่หวาน แต่ก็ตามราคาเนาะ อืม ต้องพักอะไร อืม นะเอาด้วยเอาด้วย อันนี้เอาไปยำกับหมอหน่ะนั่นเลย คนเหนือเอาไปยำอ่ะ
ก็แน่นอนละ
ยำไหมยำต้มยำอ่ะ
อ๋อ ต้มยำต้มแซ่บ
ครับ อืมต้มแซ่บก็น่าจะน่ากินนะนั่นเลยเนาะทำเป็นต้มแซ่บครับ
อืม
หวานเลย กรุบกรุบกรอบ
อันนี้มันใส่อันก็ มันก็เงืองัดเงืองัดดีมากเลยกรอบมากเลยว่ามันกรอบดอกก็คือว่ามัน
ๆครับ
กินแล้วมันสู่ปากสู่หยังแล้วมันใน
อืม
ยำแล้วมัน อรรถรสมัน
ครับ
เผ็ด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 
เหมาะมากเลยโรงเรียน
เผ็ดบ่ย่าง
เผ็ด ขอดื่มน้ำก่อนเด้อ
ครับอ้าวก็
เผ็ดคัก
นั่งกินไปยาวแป๊บนึงครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนบรรยากาศดีนะกินกับน้องเล่ไปยาวๆครับอืม สามคนกินจะกินจนหมดเลยแหละไม่ต้องห่อลำเหรียญเนื้อเดียวนะครับกินกันยาวๆครับ หวานๆเลย หลังๆหลังๆมานี่ขอหั่นหน่อยนะ
ปานกินน่องงัวน้องเรียนบัดนี้
ครับ
ปานสีกน่องงัวบ่ได้นี่
อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนนั่นนะเรียนที่ผมบอกไงเหมือนกับอะไรอย่างก็
อืม บ่ไก่ห้าไก่ห้ากล้วย
หากล้วย อืมครับ
ดังแล้วควบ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 ดีมากเลย
นี่เอาไปยำอร่อยครับเนี่ย
อืม
เป็นหากล้วยมันหากล้วยบะสาหากล้วย
อืม
กินกันทั้งที่แล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับ ก็ น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วครับนั่งกินกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทยอยกินมันอิ่มกินกินจนอิ่มหมดเด้ออย่าพาไปใส่กินจนหมดเลยแหละเพราะว่า ผมก็ยังไม่ถึงครึ่งท้องเลย แต่ผมอาจจะพักเบรกเพจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินน้ำกินท่าเย็นๆ พักเบรกกันนะเลยแป๊บหนึ่งก็คงจะกินกันไปยาวๆนะครับวันนี้ก็ อากาศดี เย็นบ้างร้อนบ้างฝนตกบ้างแต่ว่ารสชาติก็ดีนะครับกินกันไปยาวๆนะเป็นยังไงยาย
จังบรรยากาศอำนวยอีกนะ
จ้า
ครับ
ฮะเนาะ
แซ่บ
ครับ
มื้อนี้ถือว่าแซ่บสำหรับยายเด้นี่แซ่บ
อืม ครับ ก็ถือว่าอร่อยมากนะ
จ้า
ลุงเด่นกับยายทันกับน้าเล่ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวลุงเด่น ไม่ใช่
ครัวบ้านทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพา
พา
พาเที่ยว
เที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นน้าเล่กับยายทันขอตัวไปก่อนครับชมบรรยากาศอ่า
เที่ยว
แม่นครับ
อ่าทุ่งนาไปเรื่อยๆกินกันข้าวไปยาวๆนั่นเลยเนาะ
ครับ
โอ้อย่ามาลิ้นหวานนี่ เพชรเหรอ
เบ็ดมันเบ็ด
มันเผ็ดมันเผ็ด
ลิ้นมันได้โปกจักหน่อยมันได้มาจุก
ครับเออ ครับ
ปากเจ้าของ
จ้า
ครับไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนาเล่กับยายทันนะครับไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้าไปนะครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามลุงเด่น
นี่ครับอืมเบิ่งบรรยากาศครับ
มากินมาเที่ยว
โอ้นี่ ทุ่งนาแดนนี้โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินฝั่งนู้นครับเห็นไหม อ่าสวยเลยครับ ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปนะครับสวัสดีครับ